Kaiju No. eight The Game เป็นเกมแนว Battle RPG ระบบการต่อสู้แบบ เทิร์นเบส นะครับ ที่ให้ผู้เล่นเนี่ยได้สัมผัสถึงประสบการณ์การต่อสู้กับเหล่าไคจูอย่างดุเดือดด้วยท่าไม้ตายสุดทรงพลัง พร้อมด้วยกราฟิกสุดอลังการตื่นเต้น ที่ได้ทีมพัฒนาคุณภาพ ทีมเดียวกับที่อยู่เบื้องหลังอนิเมะชื่อดังมากมายนะครับ ตัวเกมจะพาผู้เล่นนะครับดำดิ่งสู่โลกอันน่าตื่นเต้นของการ์ตูนไคจูหมายเลข แปด ที่หลายคนคุ้นเคยกันดีครับ ผู้เล่นจะได้สัมผัสถึงความรู้สึกการต่อสู้ที่มันสะใจเหมือนกับอนิเมะต้นฉบับเลยนะครับ ได้โจมตีเหล่าไคจูขนาดมหึมา ได้อย่างสนุกด้วยระบบการควบคุมที่ใช้งานง่าย มากับโมเดลไคจูขนาดใหญ่ที่ถูกสร้างสรรค์มาอย่างละเอียด ความสนุกของ Kaiju No. eight The Game นะครับ ก็คือการที่เราจะได้จัดกองกำลังป้องกันไปปราบไคจู ซึ่งสามารถลงตัวละครได้เกมละ สี่ ตัวด้วยกัน แต่ละตัวละครเนี่ยก็จะมีตำแหน่งของตัวเอง เช่นเป็นตัวโจมตีเน้นสร้าง damage หรือตัวแท้งที่เป็นโล่ให้ทีม หรือจะเป็นตัว buff นะครับเพิ่มพลังในการโจมตีให้กับตัวอื่นๆนะครับ ซึ่งจะได้จากการสุ่มกาชานั่นเอง ตัวละครเดียวกันก็อาจจะอยู่คนละ tier กันได้นะครับ มาในร่างของเกาะไคจู พร้อม skill พิเศษก็มีนะครับ บางตัวเนี่ยเหมาะในการจัดการกับพวกไคจูตัวเล็กๆ พลังไม่เยอะมาก หรือบางตัวเหมาะกับการโจมตีไคจูตัวใหญ่ๆนะครับ ยิ่งตียิ่งทำ damage ได้แรงขึ้นนั่นเอง นอกจากเนื้อเรื่องหลักของฮิบิโนะคาฟกาแล้วนะครับ ในเกมก็ยังมีเนื้อเรื่อง original ใหม่นะครับ ที่จะมาขยายจักรวาลของไคจูหมายเลข แปด ให้แฟนๆ ได้อินต่อจากอนิเมะยิ่งขึ้นอีกด้วย ใครที่เป็นแฟนมังงะอนิเมะไคจูหมายเลข แปด นะครับ ก็ลองดาวน์โหลดมาเล่นกันได้แล้วนะครับ ทั้ง iOS และ Android นะครับ ตอนนี้store ไทยเปิดแล้วด้วย
両攻撃を開始する。